สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ผมเร็วกันแซ่นะครับ ก็ตามสัญญานะครับ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปตะลุย บอส Event นะครับบอสวาฬเกาะนะครับ ในระดับ VeryHard นะครับผม ซึ่ง จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย โอเคครับ ก็สำหรับข้อมูลเบื้องต้นของบอสวาฬเกาะ VeryHard นะครับ ผมก็จะอยู่ที่เลเวล เก้าสิบ นะครับ เลือดอยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ ซึ่งถ้าเราจะจบ damage บอสเนี่ยภายใน 2 รอบ เราจะต้องทำ damage ใส่บอส ต่อ หนึ่ง รอบเนี่ยอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย damage นะครับ โอเค เดี๋ยวเรา ไปลุยกันเลยดีกว่า ทีมแรกทีมที่ผมใช้เนี่ยนะครับ ก็คือจะประกอบไปด้วยยูยูคาริ อาคาริ นะครับ มิซาโตะ แคลซัมเมอร์ แล้วก็ยุยครับผม อ่า ซึ่งทีมนี้นะฮะเป็นทีมที่ พูดตรงๆว่ามันก็โคตร heal นะครับ damage มันก็จะอยู่ที่แคลซัมเมอร์เป็นหลักครับผม อ่า เพราะว่า ไอ ดี ของผมเนี่ยครับไม่มีน้องเคียวกะนั่นเอง ก็เดี๋ยวจะพยายามทำให้เต็มที่นะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย เนี่ยครับ ถ้าบอสกางโล่แบบนี้นะครับ เราอย่าไปกด ulti หรือกด skill ใส่มันนะครับผม พยายามเล็งจังหวะที่ กด ยู บี ของอาคาริก่อน ยู บี ของแคลนะครับ กด heal ไปก่อนนะครับ เพราะว่ายังไงเราก็มีฮิวยุยสำรองแล้ว โดยปกติแล้วเนี่ยบอสจะกด skill ลมหมุนเนี่ยหลัง หลังจากที่บอสกางโล่ไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เล็งจังหวะที่บอสเนี่ยกด กดใช้โล่ใช่ไหมเราก็ค่อยกด ulti ของยูคาริเอาครับผม เนี่ยครับ เนี่ยจังหวะนี้เดี๋ยวเราก็เตรียมกางโล่เลยครับของยูคาริ อ่าตอนนี้เรา ทำใช้ ulti ของแคลไปเลยครับ อ่าอดทนอีกแป๊บนึงนะครับอดทนแป๊บนึงไป โอเคครับหมดเวลาพอดี เรามาดูกันรอบแรกนะครับ รอบแรกเนี่ยทำ damage ไปได้ถึง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด damage นะครับ ก็นับเป็น ห้าสิบเอ็ดจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่ารอบแรกเนี่ยเราบรรลุเป้าหมายแล้วนะครับ เดี๋ยวเราถ้าไม่เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ เดี๋ยวเราไปลุยรอบที่สองกันต่อเลยนะครับ โอเคครับ ก็ จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการผ่านนะฮะบอส Very Hard นะครับผม เพื่อนๆอาจจะถ้าสมมุติเพื่อนๆมีตัวละครตัวอื่นอย่างเช่นฮาซึเนะนะฮะหรือแคลก็ลองสามารถเปลี่ยนในตำแหน่งของยุยได้ ถ้ามีกรณีของมิสโตะเป็น ห้า ดาว สี่ ดาว ห้า ดาวขึ้นไปนะครับ แต่ถ้ามิสโตะยังอยู่ที่ สาม ดาวนะครับ ก็ให้เปลี่ยนเป็นฮัตสึเนะหรือแคลก็ได้ เป็น ในตำแหน่งของมิสโตะแทนนะครับผม โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการผ่านด่านบอสวาฬเกาะ Very Hard นะครับผม ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ผมเร็วกันแซดขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ